ทำนายความฝัน ฝันเห็นนางฟ้ามีปีก ฝันเห็นนางฟ้ามีปีก แปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลเปิดดวง ฝันเห็นนางฟ้า ฝันว่า กำลังพูดคุยกับนางฟ้าอยู่ในความฝัน แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร ใช้5ใบค่ะ มีคนอยากจะจีบคุณนะ แต่ว่า คุณไม่เล่นด้วยหรอก มีคนมาชอบคุณนะ แต่คุณไม่เอา มีคนมาจีบคุณ แต่คุณไม่เล่นด้วย มีคนมาชอบคุณ แต่คุณไม่เอา ให้ระวังเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย ควรทำบุญให้กับ ผีเด็ก ผีเด็ก กุมารทองรักยม ผีทำแท้งอะไรพวกเนี้ย ฝันเห็นนางฟ้า ควรจะทำบุญให้กับ ผีเด็ก ผีเด็กเนี่ยทำบุญให้กับผีเด็ก กุมารทองรักยม ทีนี้เรามาดูเลขนำโชคนะ เลขนำโชค 4554 ค่ะ 4 5 4 5 5 4 4 5 5 4 ฝันเห็นนางฟ้าในที่นี้แปลว่า มีคนน่ะพยายามจะจีบคุณ แต่คุณน่ะไม่ให้เข้าบ้าน มีคนพยายามจะจีบคุณ แต่คุณไม่เอา คุณเป็นผู้หญิงที่ใจดี สวย มีเสน่ห์ มีคนน่ะมารักคุณ ให้ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วย ควรทำบุญให้กับ วิญญาณเด็ก ควรทำบุญให้กับกุมารทองรักยม ผีเด็ก ไปไหว้กุมารทอง ไหว้กุมารทอง ไหว้กุมารทองรักยม ไหว้ตุ๊กตา ลูกเทพ ไหว้ กุมารทองไอ้ไข่ จะดี ฝันเห็นเทวดานางฟ้าหรือฝันเห็นนางฟ้ามีปีกเนี่ย คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีดวงจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สอบชิงทุนได้ จะหางานทำได้ สอบเข้าราชการได้ค่ะใบนี้นะ สอบชิงทุนการศึกษา สอบเข้าราชการ สอบเข้ากทม สอบกพ. สอบเข้าหมอ สอบเกี่ยวกับการสอบแข่งขันน่ะผ่านหมด การสอบแข่งขันผ่าน สอบเอนทรานซ์ติดแพทย์ สอบเอนทรานซ์ติดวิศวะ การสอบชิงทุนประสบความสำเร็จอย่างดี จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การสอบชิงทุนไปเรียนต่อเมืองนอก การเอนทรานซ์ การสอบแข่งขันผ่านเลขนำโชค 4554 ควรจะทำบุญให้กับผีเด็กทำแท้ง หากท่าน เคยทำแท้งมาก่อน ท่านควรจะทำบุญให้บุตรที่ท่านทำแท้งมากๆ เพื่อให้ดวงวิญญาณไปสวรรค์ เพราะมีนางฟ้าอยากจะเอาวิญญาณไปอยู่ด้วย ถ้าท่านเคยทำแท้งมาก่อน ควรจะไป ทำบุญให้ลูก หรือไปเข้าพิธี ซิโก พิธีซิโกเด็กก็คือการส่งดวงวิญญาณ การส่งดวงวิญญาณ ให้ไปเกิด เพราะว่าถ้าวิญญาณของลูกเนี่ยยังตามแม่เนี่ย จะทำให้แม่เนี่ยไม่สมหวังในความรัก หมอผีบางคนเนี่ยบางทีอ่ะลูกค้ามาหา เพราะว่ารักใครชอบใครก็ไม่สมหวังอกหักตลอด หมอผีก็จะขโมยดวงวิญญาณเด็กเนี่ยเอามาเป็นทาสผีรับใช้เป็นกุมารทองดำเป็นผีเด็กทำแท้งที่ว่าถูกสะกดวิญญาณอะไรประมาณนี้ก็คือสะกดวิญญาณพวกผีเด็กทำแท้งอ่ะเอามาเป็นทาสรับใช้ คือคนที่เคยทำแท้งมาก่อนน่ะควรจะทำบุญให้ลูก แล้วก็ไปเข้าพิธีสวดพานยักษ์ เข้าพิธีซิโกเด็กเพื่อส่งเด็กให้ไปอยู่อีกโลกหนึ่ง ไปอยู่อีกภพภูมิหนึ่ง ไม่ให้มารบกวนคนที่เป็นแม่ เพราะถ้าดวงวิญญาณของเด็กอ่ะยังตามคนเป็นแม่อยู่เนี่ย คนเป็นแม่เนี่ยจะไม่สมหวังในความรัก จะไม่สมหวังในความรัก รักใครชอบใครก็ต้องเลิกกันค่ะ